วันนี้นำเสนอพระสมเด็จ พิมพ์สังฆาฏิจักรพรรดิเกศทะลุซุ้ม แต่มีฝังตะกรุดทองคำด้านหน้า 11 ดอก ด้านหลัง 45 ดอก ด้านหลังฝังตะกรุดทองคำ 45 ดอก สวยงามมาก มีพุทธคุณสูงยิ่งยิ่ง ดูแล้วล้ำค่ามากมากครับ